สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับโอ่งมังกรนะคะ 2519 มอเตอร์นะคะ อยู่ที่ร้าน25มีนามอเตอร์นะคะ วัดคันหาม ถนนโรจนะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศรอบๆร้านก่อนนะคะ
เราจะมีงานมหกรรม
มีประชาสัมพันธ์กับร้านนะคะ
ได้ยินแล้ว
อันนี้กำลังเตรียมบรรยากาศร้านนะคะ มีประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะคะ ขอเชิญชวนลูกค้ายามาฮ่าทุกท่านนะคะ ร่วม meeting ค่ะ สังสรรค์พูดคุย รับประทานอาหารปิ้งย่างที่ร้าน25มีนานะคะ
มาเดี๋ยวเราไป
บุฟเฟ่ปิ้งย่างร้าน25มีนาเลยค่ะ พรุ่งนี้วันที่18 กันยาเวลา 16:20 นาทีนะ
16 นาที
16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ ใครที่สนใจเป็นสมาชิกลูกค้ายามาฮ่านะคะ ขอเชิญชวนจากทางร้าน25มีนาเลยค่ะ แจ้งชื่อแจ้งสมาชิกนะคะ ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศร้านก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ประกาศยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับที่นี่4 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม เป็นบุฟเฟ่เลี้ยงสำหรับคนที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า ที่ร้าน25มีนา ตั้งแต่ประมาณเมษาปีที่แล้วนะฮะ หรือมือสองหรือมือหนึ่งแล้วก็ได้หรือใครอยากร่วมกิจกรรมก็มาแต่ต้องแจ้งชื่อมาก่อนนะเพราะเราต้องเตรียมการเรื่องอาหารนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วพรุ่งนี้เจอกัน4 โมงเย็นเดี๋ยวเราแบบไม่อั้นเลยนะฮะเป็นบุฟเฟ่ย่างเองกินเองเลยนะครับ ตอนนี้มีคนจองมากี่คนแล้วดูด้วยนะฮะตามดูให้ครบแล้วจดนะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแต่วันนี้มีรถทุกสีนะทุกอย่างเลย วันนี้รายการพิเศษเลย
มีรายการพิเศษนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ
มาเลยพรุ่งนี้เจอกัน นะครับอ่ะฉายไปก่อนเดี๋ยวดูมือสองด้วย
ค่ะ
มือสองนี่มีคลิปเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะ
รออีกที วันเลิกดีนะน้อง จะแบกความรักคำตอบ เจ้าของ
เดี๋ยวเพิ่งเลิกไลฟ์นะเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนนะ เพราะเดี๋ยวพวกคุณไปซื้อจะไม่ครบ
อันนี้ก็จะเป็นของแถมของทางร้านเรานะคะ หยิบจับได้ทุกชิ้นห้ามซ้ำกันนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอเชิญชวนลูกค้ายามาฮ่าทุกท่านนะคะร่วม meeting ค่ะพบปะสังสรรค์นะคะ พูดคุยรับประทานอาหารปิ้งย่างที่ร้าน25มีนานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แจ้งชื่อได้เลยค่ะ แจ้งสมาชิกที่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดเตรียมโต๊ะและอาหารไว้นะคะ เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรถมือสองนะคะ ตอนนี้มีคลิกไอ 150i นะคะ เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาดูรถในร้านมือสองนะคะ R3 ค่ะ CB 300นะคะ สภาพสวยของทางร้านค่ะ Honda 150 นะคะ Yamaha นะคะ เข้ามาดูกันได้ค่ะ Honda CBR นะคะ MT 15นะคะ MT 15นะคะ มีทั้งตัวใหม่และตัวเก่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ลูกค้าทุกคนค่ะ ไปแชร์ดิ แชร์ที่กลุ่มดิ
เอามา
ฟังเสียงด้วยนะหนู เดี๋ยวเปิดมือสองให้ดูก่อนนะคะ เข้ามาดู Aerox ของทางร้านได้นะคะ มีทุกสีค่ะ ทุกตัวนะคะ หลายมีปี เข้ามาดูมาชมก่อนได้นะคะ อันนี้เป็น Aerox ของทางร้านนะคะ เป็นรถมือสองนะคะ มีกุญแจรีโมทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สีสวยค่ะ ชุดสีไม่มีริ้วรอยนะคะ ของเรา รับรถคุณภาพนะคะ เข้ามาดูกันได้ค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฟีโน่นะคะตอนนี้มี2สีนะคะสีดำกับสีเขียว ชุดสีไม่มีรอยเลยค่ะไม่มีตำหนิเลยนะคะอันนี้เป็นของมือสองนะคะเดี๋ยวโชว์ของมือสองให้ดูก่อนเนาะ อยากดูตัวไหนรุ่นไหนทักเพจมาได้เลยนะคะ MSX นะคะมีทั้งตัวใหม่และตัวเก่านะคะ แทบจะครบทุกสีเลยนะคะลองเข้ามาดูกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคอมเมนต์หน่อยเนาะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ MSX มีทั้งตัวใหม่และตัวเก่านะคะเข้ามาดูกันได้นะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ MSX สีฟ้าสวยๆเลยค่ะ Aerox สีแดงนะคะ R15 สีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆไปเลยนะคะ R15 หล่อๆไปเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถมือสองของทางร้านนะคะ25 มีนานะคะเฮียโอ่งจัดให้เลยค่ะ เข้ามาดูเลือกชมกันได้นะคะ มีเก่าเทิร์นใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฟินนะคะ ฟินมีทั้งล้อลวดแล้วก็ล้อแม็กนะคะเข้ามาดูกันได้ค่ะ มีเวฟไอ110ด้วยนะคะ ซากุบดี้ค่ะ เข้ามาดูตัวจริงได้ที่ร้านนะคะร้าน25มีนามอเตอร์นะคะอยู่ตรงข้ามวัดคานหามถนนโรจนะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โอ้แสงส่อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เว็บไอ110นะคะมีสีแดงมีแดงเทาแดงดำแล้วก็แดง ดำแดงนะคะฟิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ GTX นะคะ อันนี้เป็นรถมือสองนะคะของ 25 มีนามอเตอร์นะคะ มีหลายราคานะคะ เข้ามาเลือกดูเลือกชมกันได้ค่ะ สนใจคันไหน inbox มาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นรายการพิเศษเลยค่ะ สนใจคันไหนทักมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์มาเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้มีคลิกไอ125เข้ามาใหม่นะคะ150ค่ะ ขอโทษทีค่ะ 150 i ค่ะ สภาพนางฟ้านะคะ สวยมากค่ะ ชุดสีไม่มีรอยนะคะ ไม่มีตำหนิเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เลิกไลฟ์ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อน ทำไมพี่ไม่เห็นคอมเมนต์ล่ะ จิ๊กลองคอมเมนต์ดูดิ อันนี้เป็น X Max นะคะ มือสองนะ สภาพสวยหล่อดุดันมากเลยค่ะ ชุดสีไม่มีรอยนะคะ เดี๋ยวอันนี้มือสองนะคะ เดี๋ยวพามาดู SP มือหนึ่งค่ะ X Max SP มือหนึ่งนะคะSP มือหนึ่งนะคะของทางร้านนะคะ
ไม่ลืมรักเราที่เคยฝากจำไม่ลืมคำเพื่อ
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพจโอ่งมังกร 2519 มอเตอร์นะคะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่ร้าน 25 มีนามอเตอร์นะคะมีประชาสัมพันธ์นะคะขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะของยามาฮ่า มา meeting รวมกันสังสรรค์นะคะพูดคุยและรับประทานอาหารปิ้งย่างที่ร้าน 25 มีนามอเตอร์ตรงข้ามวัดคันหาม ถนนโรจนะอำเภออุทัยได้ที่ร้านเลยนะคะพรุ่งนี้เฮียโอ่งจัดให้นะคะ วันที่วันอาทิตย์ที่ 18 นะคะเวลา 16 นาฬิกาค่ะถึง20 นาฬิกานะคะ ท่านใดสนใจเป็นสมาชิกลูกค้ายามาฮ่าทั้งใหม่และเก่านะคะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะคะไม่มีค่าบริการไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะขอเชิญชวนมาที่ร้าน 25 มีนาได้เลยค่ะแจ้งชื่อแจ้งที่อยู่นะคะ แจ้งชื่อแจ้งสมาชิกเข้ามาได้เลยนะคะ มาพบปะสร้าง พูดคุยสร้างสรรค์ที่ร้านได้เลยนะคะของ ยามาฮ่านะคะทุกท่านนะคะขอเชิญชวนค่ะ มีปิ้งย่างนะคะที่ร้าน 25 มีนามอเตอร์นะคะอำเภอ ตรงข้ามวัดคันหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของร้านนะคะกำลังเตรียมงานนะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะคะ เข้ามาดูไลฟ์สดนี้แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ พรุ่งนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะถึง 2 ทุ่มเลยนะคะถ้าคนไหนที่ดูไลฟ์สดแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้โปรโมชั่นพิเศษแถมไปเลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี้ ของยามาฮ่า เชิญลูกค้าทุกท่านของยามาฮ่านะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเป็นปิ้งย่างนะคะ ของเฮียโอ่งค่ะ